ย่านใหญ่ปานใด
สวัสดีจ้าพ้อกันอีกแล้วกับเปียวแม่ลูกสองนะจ้า
ไว้แล้วเลาะมาแล้วมีหม่องต่ำกว่าหมู่เท่านั้นพร้อมทำเหลืออยู่ซ้ำนี่
เออนั่นล่ะข่อยเสียวบ่งั้นน่ะว่ามันสิย่วยปานใดเนาะว่าอยู่
บอกว่าเบิ่งแฟนยกสะดุ้งจ้าเบิ่งว่าได้บ่
คันล้นนี่ย่วยอยู่
เออเพราะว่ามันน่ะ
ได้ปลาบ่
โอ้มันบ่มันหน่อยโพดแหมแต่ละบาทแหม
โอ้ ได้ปลาซิว
บาทละหมกน้อยตัวนี่
ปลาซิวปลาหากล้วยพี่น้อง
เอ้ยบาทละหมกละหมกเลยเด้อ
บ่บ่คำหรอกเจ้าจะได้เข้าบ้านน่ะสมพร
โอ้ได้อยู่พี่น้อง เบิ่ง
บ่ทันคำหรอก
โอ้ได้อยู่พี่น้อง
เอ อมันมันทีเนาะมันอยู่เบิดเนาะ
โอ้ยมันละเออมันทีมันป่าน้อยมันบ่เตี้ยนี่เด้
เออปลาน้อยมันอยู่เบิดเลยบัดนี้
เป็นตาแล้วเลี้ยงอยู่ตอนนี้
ปลาน้อยไปหมกขายตลาดเด้อเมียนั่งขายตลาด
<laughs> เป็นตาแล้วเลี้ยงอยู่พี่น้องเบิ่ง
ว่าบาทละหมกละหมกพุ่นล่ะ
บ่กล้าลงไปข้างล่างแหม
ซุมนั้นมันเอาตั้งแต่มันโคมมากางซื่อพอได้เนาะซุมนั้นื
อ ม เอาลงไปว่าท่านพ่อหาหน้าที่อยู่
ฮะ ว้าย
<laughs> จับอันนี้ลงไปก็ได้ตัว ชึบ โอ้ ยกสองบาท ยกสองบาทได้ หมกหนึ่ง
ว่าน่ะก็ถือก็ถือคัก
ปลาหากกล้วยพี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่ง ปลาหากกล้วยแล้วก็ปลาซิว โอ้
ว้าสิโต แต่ก็ม่วนอยู่เด้อเนาะ
โอ้ยอ่อนซ่อน
ฮะ
เบิ่งพี่น้อง ได้อยู่ได้อยู่
หางแดงซะเหรอ
ได้อยู่ได้อยู่ พุ่นน่ะ ซิว ปลาซิวปลาหากกล้วย โอ้เป็นตะคืออยู่ตอนนี้ ปวดน่ะพี่น้องเบิ่งบื้ออันซ่อนได้ปะ เบิ่งพี่น้องอ่อนซ่อนพุ่น ยกจักชั่วโมงหนึ่งสิบ่ได้อยู่ติวะ
ถ้าบ่ซุโตบ่มีอันหัวสุก
โอ
ฮะ
้
<laughs>
<laughs>
อ้าวมันบ่นั่นมันต้องมีตัวหนึงอยู่นี่ออกไปเนาะ
หืม
มันก็อยู่บ่แข้ง
อืม มันแข็งตอนเนาะ
อืมมันแข้ง
มันคือห่อนตีนเนาะบาดที่นี่
เอ้ยบ่พาดอกกิน น้ำมันหมุนตัวนี่แม่วางนี่
อืมให้มันหมุนโลด โอ้ เอา
มันต้องอยู่ออกไปมันจะสิได้
จ้าแค่นี้ก่อนนะจ้าเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าจ้า